มุมโปรด
เอ๊ะทำไมวันนี้ไม่หมุนอ่ะ
เอาเปลี่ยนบ้างไงเผื่อคุณผู้ชมจะชอบ เห็นบทชอบหมุนหมุนหมุนก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเผื่อลองกระโดดดูคนดูจะได้ชอบต่อไงเอออดีตนางสาวไทย
ว้าว อ๋ออีกนิดอีกนิด
มีประมาณร้อยกว่าคน
อีกนิดได้ไหมอีกนิดได้ไหม
อ่ะต่อก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะแป๊บนึงค่ะโทษค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
หันหลังค่ะหันหลังค่ะหันหลังเอาจริงจังอ่ะฉีดจริงจังอ่ะฉันฉีดจริงจังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอ๊คะ
อะไรจ๊ะเมื่อกี้เห็นได้ยินนะคะแอบเมาเราว่าอยู่กันจริงหรือเปล่า
นอน
เออ
ไม่แน่จริงไม่ใช่มาบ้านหรอกค่ะไปดูเอาเองแล้วกัน
โอ้ยถ้าอย่างนั้นไปค่ะ
ตามมาค่ะ
อยากดู
รีบไปดูเลยจริง เอ๊ะนี่นี่บ้านหรือบาร์คะคุณพี่
เออ โอ้ยเหมือนบาร์ไหมอ่ะ
ทำไมมันมีไฟรอบ
ดูนะคะมันจะเปลี่ยนเปิดเสียงเพลงปิดไฟพวกนี้ซะใช่ไหมคะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
Look at okay
โอ้ยเปลี่ยนสีได
อ่า เปลี่ย้นไปเรื่อยๆ
เออเปลี่ยน
อ่าเปลี่ยนไป
เออ
ไปเรื่อยเปลี่ยนไป
เรื่อยๆนะคะอ่า
เออ
เรื่อย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะคะ
เออ
อ๋อ
ไหนขอดูหน่อยสิทำอะไรอยู่
เอ้
สวัสดี
ย
อ้าว
ค่ะ
เอ้
โอ้ย
ยใกล้ชิดขนาดนั้น
อาจารย์นี่น้องฟลองน้องฟ
ใช่แล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ลอง
อ่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องฟองเป็นยังไงมายังไงอยู่
า
ครับ
ยังไงที่ยังไงมาจากไหนจังหวัดอะไรคะ
ออกมาจากกาญจนบุรีครับ
โอ้ถามเยอะมาก
เดี๋ยว
น้องฟองเนี่ยมีช่วย
ครับ
โอ้โห
อะไรพี่เอบ้าง
มาช่วยดูเป็นกำลังใจพี่เอครับ
เออาถึงไม่ถึงมือ
อ๋อช่วยดูใจ
อ่า
ใช่
อันนี้ต้องอันนี้ต้องจับด้วยเหรอคะต้องจับด้วย
ดู
เออ
พอดีเราแสดงความสัมพันธ์
นี่ก็ได้มือนี้ก็ได้
ไม่ได้ค่ะ
นี่ไง
ผิดโทษนะพี่ผิดผี
ผิดผีชะนีไม่ได้เลยจับชะนีไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
จิ๊บ
ค่ะ
ข้างล่างเนี่ยไม่เท่าไหร่
ทำยังไงคะ
ฉันอยากจะไปดูห้องนอน
โอ้ย
จริงหรือไม่เขาอยู่กันในห้องหรือเปล่าไปไปเลย
อ่า ไปตามไปเลยดีกว่านี่คือเขาไม่เคยเปิดบ้านให้ใครเลยนะพี่เออะ
ฟ้องเตรียมพร้อม ใช่ใช่ไม่เคยเปิดค่ะเพราะว่า
นี่จะเป็นครั้งแรกในวงการบันเทิงไทยและตลอดระยะเวลา
ใช่
สามสิบ กว่าปีของคุณเอชุติมา
ไม่เคยเปิด
ค่ะ
ที่มาเปิดห้องนอน
แต่ทำไมเขาถึงแต่งตัวในห้องแยกกันแบบนี้อ่ะเดี๋ยวแป๊บเดียวท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้นะแป๊บหนึ่งนะ
เออ อะไรไปดูไหน
หยุดหยุดไม่ต้องไปไหนอ๋อเรื่องจริงท่านผู้ชมเขามีเสื้อผ้าทั้งหญิงและชายแสดงว่าเขาใช้เปลี่ยนกันอยู่กันในห้องนี้เปลี่ยนเสื้อผ้าและมีเสื้อผ้าพี่เอด้วยมีเสื้อผ้าน้องเขาด้วยแสดงว่าจริงค่ะเขารักกันนะคะ
ใช่ อ่า
หลายคนนะคะมีความเชื่อหลายคนมีคำถามว่าอาจารย์ขานในห้องนอนห้ามมีกระจกใช่หรือไม่
อืม
ให้เราหาตะเกียบคู่ที่หนีบติดกันนะห้ามแยกออกนะ
ค่ะ
อืม
หนีบติดกันยกฟูกแล้วก็เอาตะเกียบโยนไว้ใต้
โอ้ย
ใต้ฟูกเพื่อเป็นการแก้เคล็ด
ถ้าหนูผูกระวังหนูนะติดหนูแล้วอะไรเงี้ย
อุ้ย
ถ้า
โหดูตัวเล็กอ่ะ
ถ้าเออตัวเล็กก็คุยกับแฟนอย่างเงี้ยถ้าเขาผูกแล้วใช่แล้วเขาก็ไว้ตรงนี้นะตัวเองรู้กันตัวเองห้ามเอาไปทิ้งอ่ะ
อืม
ดูแล้วไม่ทิ้ง
อาจารย์เชื่อว่า
น้องฟรอง
น้องฟรอง
ครับ
อืม
นะคะ
พูดถึงผู้ชายเอียงคอ
ไม่ได้สิเขินเพราะว่า
อยู่ดีๆก็
อืมเออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตัว
ยังไงอยู่ดีก็เสียง
เพราะบาง
น้อย
สองอย่างงี้ไง
เพราะบางทีเนี่ยเขาอาจจะหลงรักเราก็ได้เราก็ต้องทำเสียงอ๋อเป็นแฟนพี่นี่
อืม
อ่ะ
ขอโทษค่ะ
ใช่
แบ่ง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 กันได้
แม่
ลืม
นี่
อะไรอ่ะ
ไปเจอของลับของบ้านนี้ค่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้ยไปจุ๊บฉันมาอีก
อะไร
เน่ เน่เน่
ว้าย
นี่คือพี่เอเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแผ่นเสียง
น่ะ แผ่นเสียงทุกวันนี้ก็เลยเก็บสะสมวันนี้ใครขอก็ไม่ให้นะคะเพราะว่าเป็นตำนาน
ทำไมคะ เป็นตำนานแล้วก็เหลือแค่แผ่นเดียวแล้วใน
อืม ใช่แล้ว
ใครท่านผู้ชมขาใครขอก็ไม่ให้พี่ขอซื้อห้าพันได้ไหมคะ
ประเทศไทย
ไม่ได้เลยไม่ขายเลยไม่ขาย
หมื่นหนึ่ง หมื่นห้า
ไม่ขายค่ะ no
สองหมื่น สามหมื่น
no
โอ้โหแสดงว่าไม่ได้เลยแต่ถ้าผู้ชายขอ
ไม่ได้ ให้ไปเลยค่ะ
เออ